เก้าเหลี่ยมนี้นะครับ เหรียญเก้าเหลี่ยมนี้ ถ้าเทียบเท่า UNC เรายินดีรับในราคา 200 บาท เหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้มีราคาตั้งแต่ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า เอาวันนี้เรามาพร้อมกับ 4 เหรียญชนิดราคา 10 บาท และก็ชนิดราคา 5 บาท หลายๆ ท่านคงจะมีเก็บสะสมกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ไม่ได้หายากอะไรเลยนะครับ ซึ่งเหรียญเหล่านี้พี่น้องมีเก็บสะสมอย่างแน่นอน เพราะว่ายอดการผลิตนั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถึงแม้เขาจะมีการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเนาะ ความต้องการของนักสะสมแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทางช่องของเรานั้นยินดีรับกับพี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเทียบเท่า UNC และเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่มีสภาพตั้งแต่ 75% ถึง 85% เนาะ ถือว่าผ่านการใช้งานมีความสึกหรอค่อนข้างเยอะ เหรียญเก้าเหลี่ยมนี้นะ ถ้าเทียบเท่า UNC เรายินดีรับในราคา 200 บาท เหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้ราคาตั้งแต่ 120 120 150 และ 80 บาท เป็นอย่างไรนะครับ เป็นปีพ.ศ. อะไร เรามารับข้อมูลไปพร้อมๆ กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญทั้ง 4 เหรียญนี้ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกันนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อเรามีไว้ให้ในคลิปวิดีโออยู่แล้ว วันนี้เราจะไปแบบสั้นๆ นะครับ ไปแบบสั้นๆ แล้วก็เหรียญแต่ละเหรียญนั้นมีราคาเป็นอย่างไรนะครับ นะครับ มีการซื้อขายในราคาอย่างไรบ้าง และน่าเก็บสะสมหรือเปล่านะครับ เรามาเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญชนิดราคา 5 บาท แบบเก้าเหลี่ยม เชื่อได้เลยว่ามีหลายๆ ท่านนั้นมีการเก็บสะสมอย่างแน่นอนสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2515 นะครับ แบบเก้าเหลี่ยม ซึ่งมียอดการผลิตออกมาถึง 30,016,000 เหรียญนะครับ UNC เขาประเมินที่ 300 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมี UNC นะครับ มี UNC ที่ยังอยู่ในหีบห่อออริจินอลของทางกรมธนารักษ์นะครับ เหรียญเหล่านี้เรายินดีรับในราคา 300 บาทนะครับ เรายินดีรับในราคา 300 บาท แต่ถ้าเกิดว่ามีสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับ มีความสึกหรอค่อนข้างเยอะ เท่ากับที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เรายินดีรับในราคา 95 บาทนะครับ ต่อเหรียญเนาะ ขอให้มันสภาพที่ ประมาณนี้นะครับถึงแม้มันจะสึกหรอไปบ้างนะครับความต้องการเนาะความต้องการเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ในอนาคตข้างหน้านะครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสภาพเหรียญเนาะถ้าเป็นเทียบเท่า UNC เรายินดีรับในราคา200 บาทถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับเหรียญปีพ.ศ. 2515 นี้ เรายินดีให้ในราคา300 บาทราคา UNC นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีความสึกหรอค่อนข้างเยอะเราให้ แม็กสุดอยู่ที่95 บาทนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับเราไปอย่างเร็วนะพี่น้อง เราไปอย่างเร็วเลยเหรียญ10 บาทที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 นะครับปี 31 ถึงปี 51 มีอยู่หลายปีพ.ศ. ที่ทางช่องของเราก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับที่ติด top บ้างไม่ติด top บ้างนะครับถึงแม้จะไม่ติด top มีราคาถึงหลักพันเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นปีพ.ศ. อะไรนะครับสภาพแบบนี้ นะครับสภาพแบบนี้และสภาพเทียบเท่า UNC เนาะ ปีพุทธศักราช 2545 นะครับปี 45 นี้เราตั้งเอาไว้ที่เทียบเท่า UNC นะครับราคา120 บาทต่อเหรียญนะครับ120 บาทต่อเหรียญถ้าเกิดว่าสภาพมีสภาพประมาณนี้นะครับ 60-80% นะครับความสึกหรอเราให้อยู่ที่70 บาทต่อเหรียญนะครับเขามีการผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับปีพ.ศ. นี้เนาะปีพ.ศ. 2545 นะพี่น้องปี 45 นั้นเขาผลิตออกมา 61,333,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ผลิตออกมาเยอะนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ30,000 นะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ที่120 บาทต่อเหรียญนะครับเราถ้าเกิดว่าเทียบเท่า UNC เราให้ในราคา UNC เลยนะครับ120 บาทสำหรับเหรียญปีพ.ศ. นี้และอีก2ปีพ.ศ. สุดท้ายนะครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับความสึกหรอนั้นก็ไม่ต่างกันเลยนะครับราคานะครับพี่น้องปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะครับหลายๆท่านมีการเก็บสะสมอย่างแน่นอนนะครับปี 40 นั้นถ้าสภาพ เทียบเท่า UNC นะครับสภาพเทียบเท่า UNC เราให้ในราคา150 บาทแม็กเลยนะพี่น้องเต็มแม็กเลยก็คือราคา UNC เลย150 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า สภาพประมาณนี้นะครับสภาพตั้งแต่ 60-80% เราให้อยู่ที่70 บาทต่อเหรียญนะครับอันนี้คือปีพ.ศ. นี้และอีกปีพ.ศ. สุดท้ายนะพี่น้อง ปีพ.ศ. สุดท้ายนี้ความสึกหรอนั้นก็พอๆกันนะครับเหรียญเหล่านี้มีการเอามาใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนค่อนข้างเยอะความสึกหรอของเขานั้นก็จะมีเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาในสภาพ UNC ได้ก็คงดีเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ นะครับ เชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านมีอยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะครับเขาผลิตออกมาถึง100 ล้านเหรียญนะครับ100 ล้านเหรียญนะพี่น้อง ตัวนี้เนาะนั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับปี 32 นั้นเขาผลิตออกมาเยอะมากนะครับแต่นะพี่น้องแต่ความสึกหรอของเขานั้น ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึง 30% 40% 50% เนาะ ความสึกหรออยู่ในมือของท่านนะครับ ก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่าลวดลายของเขานั้นสึกหรอไปเยอะมากนะครับ ถ้าพี่น้องมีสภาพประมาณนี้นะครับ สภาพประมาณนี้ หรือถ้ามีเทียบเท่า UNC หรือว่าเหรียญ UNC เรายินดีรับในราคา UNC คือ 120 บาทนะครับ เทียบเท่าและ UNC นะครับ 120 บาทเต็มแม็กนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานสภาพประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามันสึกหรอเยอะๆ ก็คงไม่จำเป็นนะพี่น้อง เขาผลิตออกมาเยอะเนาะ ตัวนี้นะครับ ขอให้มีสภาพสวยๆ แบบนี้หน่อยนะพี่น้อง สมกับราคาหน่อยเนาะ ราคาอยู่ราวๆ ประมาณ 45 บาทต่อเหรียญถึง 50 บาทนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานที่มีประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับหลายๆ ท่านที่กำลังมองหานะครับ การเก็บสะสมต่างๆ ขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงาม สภาพเป็นหนึ่งปัจจัยหนึ่งของการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ไม่ว่าท่านจะเอามาไว้ในการเก็งกำไรก็ตาม หรือเอามาไว้ในการเก็บสะสมก็ตามนะครับ ขอให้เป็นสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม ส่วนที่ไม่สมบูรณ์ขอให้เกิดจากกระบวนการผลิตก็พอนะครับ เหรียญ 10 บาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ ถ้านะพี่น้อง ถ้ามีเหรียญ Error Coin ปั๊มเคลื่อนนะครับ ปั๊มเคลื่อนอย่างเช่นปี 37 ที่มีออกมาเยอะๆ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเรายินดีรับในราคาตั้งแต่ 800 ถึง 4,000 บาท 3 ปี พ.ศ. นี้นะครับ 800 ถึง 3,000 บาท 4,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงามความโดดเด่นเนาะ บางท่านอาจจะได้ถึง 5,000 ก็ได้นะครับ ขนาดปี พ.ศ. 2537 เนี่ย ถึงยังมีราคาถึง 3,500 บาทเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนใช้หยิบจับออกมาดูแบบนี้นะครับ พี่น้องท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีเนาะ 10 บาทแลกได้ถึง 2,000 3,000 บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ พี่น้อง ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตาม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ